ใกล้ๆวิธีเกี่ยวนะ โอเค
ก็ค่อยปล่อย
อ่าทุกคนวิ สวัสดีครับวันนี้อยู่กับผม Y.O. Chit นะทุกคนวันนี้ผมก็จะมาตกปลาค้างคืนนะคือแบบผมก็เออไม่ได้ค้างคืนดิเบ็ดที่ผมจะตกอ่ะผมจะตกค้างคืนนะแต่ผมกลับไปนอนอยู่บ้านชิวๆนะทุกคนนั่นแหละเดี๋ยวพรุ่งนี้เราก็จะมาดูนะก็ระหว่างตอนนี้เราก็จะมาขึ้นเรือเออไปดักเบ็ดอันใหญ่นะทุกคนเบ็ดแบบอันใหญ่เลยล่ะคนต้องมาดูอ่ะทุกคนถ้าไม่ดูไม่รู้นะนั่นแหละเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่า อ่ะโอเคตอนนี้ทุกคนคือแบบพ่อผมเหลาเบ็ดให้มันคมนะมาดูใกล้ๆเนี่ยวิธีเหลาก็เหลาให้มันคมๆก็แบบนี้นะ คือแบบเหยื่อมัน หายแล้วก็น่าจะมีคนเอาปลาไปนะทุกคนคือแบบเสียดายมากเลยแบบที่ตรงนี้ปลาตัวใหญ่เยอะนะทุกคนเฉพาะตัวนี้นะปลาตัวใหญ่เยอะมากนั่นแหละทุกคนเดี๋ยวเราก็จะมาเกี่ยวเหยื่อของเรากับเบ็ดนี้แล้วก็ดักตรงนี้นะทุกคนแล้วก็ยังมีข้าวโบอีกสองอันนะใช่ไหมพ่อใช่ครับใช่ครับใช่ครับนั่นแหละทุกคนพ่อแม่ตอบพอต่อยนะเดี๋ยวเราก็จะมาดูกันดีกว่าว่าเราต้องรอถึงพรุ่งนี้พรุ่งนี้จะได้หรือไม่ได้ทุกคนต้องมาลุ้นกันดูนะเราก็มาจุดนี้นะมันจะมีแบบดูดู นี่แหละ มันจะมีจุดแบบนี้แหละทุกคนมันจะก็จะมีประมาณนี้นะเพราะผมดักตรงนี้อันหนึ่งแล้วก็เหลืออันหนึ่งนู่นนะทุกคนเดี๋ยวเรามาเกี่ยวเหยี่ยวเหยี่ยวเหยี่ยวของเหยื่อของเราดีกว่านะทุกคนเหยี่ยวไม่ใช่นะเหยื่อนะเหยื่อของเราให้เสร็จกันก่อนเลยแล้วก็เราก็จะกลับไปดักตะข่ายด้วยนะอ่ะโอเคทุกคนเดี๋ยวเรามาเกี่ยวเหยื่อกันก่อนเลยดีกว่ามา นี่มาดูมาดู นี่เลยครับมามามาดูใกล้ๆวิธีเกี่ยวนะ โอเค
ก็ค่อยปล่อย
อ่าทุกคนวิธีเกี่ยวก็ประมาณนี้นะเราก็ปล่อยปลาลงไป ปลาก็จะไม่ตายนะทุกคนมันก็จะดิ้นของธรรมชาติของมันเองนะนั่นแหละทุกคนเดี๋ยวเรามาดูกันต่อเลยดีกว่าว่ามันจะเป็นยังไงกันต่อนะเดี๋ยวผมลองเกี่ยวบ้างนะนั่นแหละเดี๋ยวมาดูผมเกี่ยวนะทุกคน บาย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  นั่นแหละทุกคนเดี๋ยวเรากลับไปดักที่จุดเดิมนะทุกคนคือแบบผมพูดอะไรเนี่ยทุกคนยังงอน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 นะ
ในช่องผู้ยองมันเนี่ย
อ่ะทุกคนคือแบบตอนนี้เราก็มัด ไม้ไผ่ของเรากับตรงน้ำเสร็จแล้วนะ คือแบบถ้าไม้ไผ่มันลงแบบนี้ก็แปลว่า คือแบบมันเหมือนสลิงนะทุกคนเวลามันจะอย่างเงี้ยมันจะดึงนี่มันก็จะลงแล้วก็ถ้ามันไม่มีแรงนี่ มันก็จะแบบนี้นะทุกคน ไปนิ่งๆหน่อยนั่นแหละทุกคนเดี๋ยวเรามาเกี่ยวเหยื่อเสร็จเดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาดูกันเลยดีกว่าว่าเราจะได้กี่ตัวนะอ่ะโอเคทุกคนก็ตอนนี้ก็บรรยากาศเย็นเช้าของวันนี้นะหมอกไม่ค่อยมีนะวันนี้คือแบบวันนี้ไม่ค่อยหนาวนะวันนี้เราก็จะมาดูตะข่ายตะข่ายหรือเบ็ดที่พ่อดักไว้เมื่อคืนนะที่เรามาเมื่อวานนะทุกคนตอนเย็นอ่ะเดี๋ยวเราจะมาดูเช้านี้ครับผมตอนนี้พ่อก็กลับมาลาบแล้วนะ ตอนนี้พ่อก็กลับมาลาบแล้วนะเดี๋ยวเราลงไปดูกันว่าวันนี้เราจะได้ปลาไหมนะทุกคนมีคือแบบมีเบ็ดอันหนึ่งนะมันเปลี่ยนที่ทุกคน
เล่เล่เล่ เล่ว่าเออว่าเลย
เดี๋ยวผมพายก่อน โอ้มีเบ็ดอันหนึ่งมันเปลี่ยนที่นะ นู่นนู่นนู่นอันนู้น
อร่อยอ่ะกูใส่บ้านเจ้าเจ้าเฮียเนี่ย
เดี๋ยวเราต้องพายหามันนะทุกคนคือแบบตอนแรกนี่มันอยู่ติดกับหินฝั่งนี้นะทุกคนแต่ตอนนี้
这里了。
โอ้ มันน่า มันน่าจะโดนปลาหรือเปล่าไม่รู้ดูรอย รอยของ
รู้สึกพี่ออกมารู้สึกพี่ออกดิ
เราเบี้ยวอ่ะ
ฮะ อะไรไม่ออก
เออเอาเลยก็ได้
อ่ะอ่ะทุกคนอันนู้นนะ
กูละกู
อะไรไม่ออก
เออเอาเลยก็ได้
อ่ะอ่ะทุกคนอันนู้นนะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าทุกคนว่ามันจะได้ไหมเขียนได้พี่ยาเลยพ่อร้อยอ่ะ
ทุบเทลอดื้อ
ทุกเลเวนมาเยเลยรู้ละ
嗯。
โอ้
哎，说了个主要的，来来来，他都讲不管，我都开开把的，呃呃，我这你把其他给伢呢？
เออหายเลย
ไปเลย
เนี่ยดูดิ
หายเลย โอ้ยันเลยว่ะ
เออเออดูไงล่ะดูไงล่ะ
เออเออทุบเลยว่ะ
我把那个包去不了。
ยันเลยว่ะ
เออมาเลยก็พอ
一下。
มาดูมาดูทุกคนมันโดนต้นนี้นะเดฟแม่นะ นี่ทุกคน
บ้านเลยเหียบ้านเบื่อเลย
โอ้มันคือแบบมันโดนยังไงไม่รู้อ่ะมันโดนตรงนี้อ่ะ เห็นรอยมันไหมเนี่ยมันโดนตรงนี้นะทุกคน
มันก็ถือแต่แขวนต้องกว่า
โอ้โห คือแบบเบ็ดตรงนี้มันมีแค่สองอันกับอันนี้นะ ตัวใหญ่อยู่นะทุกคนนี่เราจะไม่ให้มันตายเราก็เอาผ้าเปียกนี่แหละนะ มาวางไว้แบบนี้ มันก็จะตายยากขึ้นนะทุกคน นั่นแหละเดี๋ยวเรา
แกลิคือรอบก่อนมั้ง
นั่นแหละเดี๋ยวเรา
来转眼过去不来再见了。
โอเคทุกคนนี่นะปลาที่เราได้วันนี้นะมันโดนตรงนี้ได้ยังไงผมก็ยังไม่รู้นะ แบบรอยแผลนี่น่าจะเมื่อคืนเลยนะ นี่นี่มาดูรอยแผลมันก็เริ่มจะเปื่อยขึ้นแล้ว นั่นแหละทุกคนคือแบบ ไซส์ประมาณนี้ก็ประมาณสิบกว่าโลนะ <coughs> เวลาเรา เอ่อเราได้ปลาเราดักปลาอะไรนะทุกคนคือแบบจับตรงนี้ไว้ก่อนนะถ้าตัวมันใหญ่ทุกคนอย่าจับที่อันนี้นะถ้าเราไม่มีอุปกรณ์นะทุกคน นั่นแหละคือแบบ เขาเรียกอะไรที่หายใจมัน อย่าไขว้ไว้เยอะนะครับเดี๋ยวมันบากมือได้นะครับผม นั่นแหละทุกคนคือแบบปลาวันนี้ที่เราได้ก็ประมาณสิบกว่าโลนั่นแหละนะ ก็ค่อนข้างที่จะใหญ่อยู่เหมือนกันนะทุกคน ก็ปลาสายพันธุ์นี้มันใหญ่กว่านี้ได้เยอะแยะเลยนะทุกคนเป็น เจ็ดสิบแปดสิบโลก็ยังมีมั้งครับ นั่นแหละทุกคน แปดสิบผมยังไม่เคยเห็นเลยเจ็ดสิบกว่านี่ผมยังเคยเห็นอยู่นะทุกคน นั่นแหละทุกคนเดี๋ยวเรา เอ่อ นั่นแหละทุกคนเดี๋ยวเราเอากลับบ้านแล้วก็เอาไปขายแล้ว <laughs> อ่ะทุกคนนั่นแหละนะ ก็คลิปนี้ก็คงมีไว้เท่านี้เลยนะปลาวันนี้ที่เราได้ก็ประมาณไซส์ใหญ่อยู่นะ สิบกว่ายี่สิบกว่านะประมาณนี้นะ
其实没有。
ถ้า ถ้าสิบกว่าก็สิบแปดเก้ายี่สิบนู่นนะทุกคนถ้ายี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสามนะทุกคน นั่นแหละทุกคนถ้าใครชอบใจคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็อย่าลืมกดติดตามผมที่ช่อง Y O Chit ด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่ง กริ๊งกริ๊งนั่นแหละทุกคนเอาไว้พบพบพบกันใหม่ เอาไว้พบกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผมสวัสดีครับไปเจอกันต่อ